อ่ามื้อนี้ก็มาตัดอ้อยอีกแล้ว มื้อนี้ก็ มาแบบ relax relax บ่มีหยังหลาย นี่ยายป้อง ซื้อเนื้อมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้แต่กินตัดอ้อย เนื้อ
สามโล
เนื้อจักโลนี่แม่
สามโล
สามโล
ก็บ่ได้หลายวะ
สามโลเจ้าแบ่งไปต้มกินเด้แบ่ง
มันก็ ต้ม
แบ่งเฮ็ดกินนำบ่
แม่งเฮ็ดกินนะ
เออเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
โลโลละ
เขาขายโลเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
สามร้อย
เนื้องัวเนี่ย
อืม
โลละสามร้อยพุ่นเด้อ
เนี่ยขาล้างสองร้อย
เนื้อขาหลังสองร้อยแปดสิบ
แปดสิบ
อืม
แต่ว่ามันลดให้ร้อยสองร้อยยี่
สองร้อยยี่
ตามที่จริงสองร้อยแปดสิบ
อ๋อ
เนี่ยขาลาย
ปกติเขาขายสองร้อยแปดสิบ
อืม
เขาลดให้เหลือสองร้อยยี่สิบ
อันนี้เนี่ยเอาเนี่ยลาบโลหนึ่งสามร้อย
อืม เนื้อลาบโลหนึ่งสามร้อย
เป็น เป็นเก้าโลพุ่นน่ะเนี่ย
อืม เก้าโล
อืม เนี่ยขาลายสองโลเนี่ยลาบโลหนึ่ง
อืม อืม ยายกองยกอ้อยทวนๆ ยายป่องกระตากเนื้อ โอ้ยมาตัด <laughs> มาตัดอ้อยมาตัดอ้อยเอาเนื้อมาตาก เฮ็ดฮอดแนวกิน
โอ้
มีความสุข เนื้องามเด้อล่ะแม่นะ เนื้องามเนี่ย
เนี่ยวัว
เนื้อวัว พญากอง
เนี่ยวัว
พญากองตัดอ้อย
อีกาบินมาเอาเทียนหนึ่งหรือมันมา
ฮะ
อีกาบินมา
อีกาบินมา มันสิมากินเนื้อเจ้าแต่
อยู่ต้นไม้เนี่ยมันเห็นเด้
อืม มันเห็นเนื้อแล้วมันสิมากินเนื้อเจ้าอีกา ตากจากแดดแดดหนึ่งแต่
เดี๋ยว
อืมตากแดดเดียว
ผมเอื้อนตากอีกอย่างมันเป็นเชื้อราเชื้อมาตากอย่าง
อ๋อตากอีกมื้อนึงยันเป็นเชื้อรา อืม
บ่ได้กระเทียมใส่บ่หอมบ่
ก็ได้เอากระเทียมใส่ เอาบ่ใส่ไว้ล่ะ
ไม่หอมเลย
อืม วิธีทำเนื้อแดดเดียวไว้กิน มักมักแล้วก็มาตาก เอามาตากไว้ให้อ้อยดูดิ นี่เค้นอ้อย นี่ นี่ก็อ้อยเพิ่งตัดแล้วอ้อยตะกองยายป้อง ไล่หนึ่งแล้วไปแล้ว นี่ไล่ ไล่ที่สองแล้ว ตากอง ยกอ้อยทวนทวน แดดก็ร้อน แดดร้อนแฮง ที่ นี่ไร่ที่ตัดไปแล้ว เรียบร้อย ที่ไร่ ให้อ้อย ยาวตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นี่ ให้ที่ติดกับเคนอ้อย เหลือ เหลือให้นี่ ให้พุ่นขาย ที่เห็นงามๆอยู่พุ่นไกลๆ แล้วขายให้เฒ่าแก่ใหญ่ เองสี่ไร่นี่ ที่เหลือนี่ นี่ ตัดเอง ตัดเองทั้งหมดสี่ไร่ ตัดเองขึ้นเอง ตะกองขึ้นเองเลย สามพ่อแม่ลูก มื้อนี้แดดร้อนแห้ง แดดจัด ตะกอง ปึ๊บ แข็งแรง โอเค อันนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งที่มาตัดอ้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ได้เวลาสิไปตัดแล้ว จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้แน่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า สวัสดีจ้า